สวัสดีครับ อาขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่การยื่นภาษีนะครับ กพสามสิบเนาะก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนอยู่กับร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับ โชควิทยาพาณิชย์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เหมือนเดิมนะครับ ก็ท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ ให้เป็นให้กำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วก็ อีก เรื่องนึงนะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ถ้าท่านกรุณานะครับ ก่อนที่จะสมัครเนาะตอนสมัครนะครับ ก็รบกวนใส่รหัสผู้แนะนำให้หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นขึ้นหน้าจอตามหน้าจอนี้เนาะนะครับ ก็แนะนำโดยนะครับ ร้านโชควิทยาพาณิชย์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็จะเป็นพระคุณยิ่งนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ขั้นตอนการยื่นภาษีนะครับ กพสามสิบ ที่เราต้องยื่นทุกเดือนนะครับ ผ่านแท็บเล็ตนะครับ ตัวนี้คือคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ ผมก็เคย ทำ คลิปลงไปแล้วนะครับ ในเรื่องของ การ ทำผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงนี้ทีนี้เนี่ยผมก็บางท่านอาจจะยังไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ อาจจะมีแท็บเล็ตหรือว่ามือถือนะครับ ก็วันนี้ผมจะขออนุญาตมาแนะนำนะครับ ในส่วนของการทำผ่านแท็บเล็ตนะครับ ให้ ทุกท่านได้ ดูนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องปริ้นนะครับ ปริ้นใบภาษี ใบที่ต้องจ่ายภาษีนะครับ เป็นภาษีภาษีซื้อภาษีขายนะครับ จาก เครื่องจาก Gmail นะครับ อยู่ในเครื่อง พี โอ เอส นะครับของ ของเรานะครับ คือเขาเขาจะส่งมาให้นะครับ ให้ให้ให้ทุกท่านไล่เรียงดูดีเนาะ เพราะว่ามันมีหลายรายการมากนะครับ มันก็จะเป็นไฟล์นะครับ ที่เป็นขึ้นต้นด้วยคำว่า ที ดี อะไรนี่นะครับ ผมผมไม่ได้แคปมาเนาะ อันนี้ต้องขออภัยนะครับ ก็คือเราเราไปไล่ดูนะครับ อยู่ใน Gmail นะครับ ในเครื่อง พี โอ เอส เนาะ เราก็ปริ้นออกมานะครับ มันก็เนี่ยเดือนกุมภานะ วันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องในการยื่นผ่านแท็บเล็ตนะครับ ของเดือนกุมภานะครับ ยื่นของมีนานะครับ ภายในวันที่ สิบห้า นะครับ ยื่นออนไลน์เนาะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด นะครับผม ก็ถ้าเกิน สิบห้า ไปแล้วก็สามารถไปยื่นที่สรรพากรได้นะครับ โอเค เราได้มาแล้วเนาะ เราเราปริ้นมา ผมจะไปช้าๆนะครับผม ก็ มาที่ใบภาษีขายก่อนนะครับ ภาษีขายตรงนี้นะครับ เจอไหม อ่า ภาษีขายนะครับ ก็ มันจะมีสี่ช่องตารางนะครับ เราก็เอา สองช่องตารางข้างหน้านะบวกกันก่อนนะครับ อันนี้ผมบวกไปแล้วเนาะ บวกไว้แล้วนะครับ แล้วก็อ่ะบวกไว้ก่อนนะครับ มาดูอีกใบหนึ่งนะครับ เป็นใบภาษีซื้อนะครับ ใบภาษีซื้อเนี่ย นี่มันจะมีห้าช่องตาราง อันนี้ผมวงไม่ดูเราไม่ต้องบวกนะครับ ก็คือ อันนี้ยอดนี้กับ ยอดนี้กับยอดนี้นะครับ ผมวงไว้ให้ดูเฉยๆเนาะ แล้วมันมันจะไปโชว์ในส่วนไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป พาทุกท่านไปดูนะครับ โอเค มาตรงหน้าแท็บเล็ตเราเลย ตรงนี้นะครับ ไปที่ Google นะครับ เพิ่งเข้าไปใน Google นะครับ อ่ะไปตรง Google เนาะ นะครับ บางท่านอาจจะเป็นแท็บเล็ตบางท่านอาจจะเป็น อ่า ไอแพด นะครับ ก็เมนูก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่นี้ผมใช้แท็บเล็ตนะครับของ Samsung นะครับ ตัวนี้เนาะ ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ เป็น อ่า เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันหาง่ายดีครับ R D นะครับ dot เนี่ยขึ้นมาละนะครับ อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับผม โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะ เห็นไหมครับ มันขึ้นมาหน้าจอแบบนี้เนาะ อันนี้ผ่านแท็บเล็ตนะครับ ก็คลิกเข้าไปเนี่ยยื่นยื่นภาษีออนไลน์เลยครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ อ่า มาถึงหน้านี้นะครับ เป็นคำ อ่า เรียนอะไรก็ช่างนะครับ มันอ่าไม่เกี่ยวกับเรานะครับ ก็คือเขาจะบอกว่าชำระผ่านตรงไหนได้บ้างเฉยๆนะครับ มันก็เป็นประกาศธรรมดานะครับ แล้วก็กดกากบาทออกไปได้ นะครับ อ่า ทีนี้ อ่า มันจะมีถ้าท่านไหนเปิดร้านใหม่ๆนะครับ ยังไม่สมัครสมาชิก แนะนำให้เข้าไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เมนูสมัครสมาชิกนะครับ ก็กรอกอะไรลงไปนะครับ กรอกเลขบัตรประชาชนอะไร คือตามขั้นตอน อันนี้ผมสมัครไปแล้ว มันจะไม่ให้สมัครซ้ำนะครับ อันนี้คือ ต้องไปสมัครก่อน แต่ถ้าสมัครแล้วยังไม่ขึ้นเมนูกพสามสิบนะครับ ให้รบกวนเข้าไปสรรพากรก่อนเนาะ ภายในเดือนแรก เดือนถัดไปค่อยมาคีย์เองนะครับ โอเค ขออนุญาตกลับไปก่อนนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ ขออนุญาตใส่ อันนี้เป็นเลขประจำตัวประชาชนนะครับ ขออนุญาตใส่นะครับ ขออนุญาตใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วเนาะ มันก็จะขึ้นเมนูนี้เลยครับ มันจะมีบุคคลธรรมดา นิติบุคคล ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ อะไรนี้คือเมนูนี้นะครับ บาง บางท่านอาจจะยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ถ้าเกิดทำแรกๆอาจจะยังไม่ขึ้นนะครับ รบกวนเข้า ถ้าเกิดยังไม่ขึ้นจริงๆเนี่ย รบกวนเข้าไปสรรพากรก่อนเพื่อจะให้เขาทำนะครับ สมัครให้เราเพื่อจะให้ขึ้นเมนูนี้นะครับ เราต้องเข้าไปเมนูมูลค่าเพิ่มนะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไปเลยครับ อ่า คลิกตรงยื่นแบบครับ โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลนะครับ ข้อมูลของเรานะครับ เป็นชื่อร้านนะครับ แล้วก็เช็คดูก่อนว่าตรงกันไหมนะครับ เลขบัตรประชาชนตรงหรือเปล่านะครับ ชื่อสถานประกอบการนะครับ ตรงไหมนะครับ ชื่อที่อยู่ตรงไหม เดือนที่ยื่นคือเดือน เดือน เดือนอะไรนะครับ เดือนสอง โอเค เดือนกุมภาพันธ์ถูกแล้ว ติ๊ก มันไม่โฟกัสครับ ติ๊กยื่นปกติ ผมเอามือเข้าไปไม่ได้เนาะ มันไม่โฟกัสนะครับ ใช้ดินสอแล้วกัน ยื่นปกติ แล้วก็ ยื่น อ่า ยื่นแบบรายสถานบริการนะครับ แล้วก็ยื่นแบบปกตินะครับ แล้วก็ติ๊กก็ไปตรงถัดไปได้เลยนะครับ ถัดไปตรงนี้นะครับ อ่า เราเลื่อนลงมานะครับ เป็นข้อมูลภาษีเนาะ ยอดนะครับ ยอดขายและยอดซื้อยอดขายในเดือนนี้นะครับ คือช่องแรกนะครับ เราก็เอาตัวนี้ไปเติมนะครับทุกคน เอานี่ครับ ตัวนี้ที่เราบอกไว้เนาะ ตัวนี้ที่เราบอกไว้ไปเติมได้เลยนะครับ โอเค สี่ หนึ่ง สาม สอง เก้า หนึ่ง จุดเจ็ดแปด นะครับ โอเค ทวนนะครับ สี่ หนึ่ง สาม สองเก้าหนึ่งจุดเจ็ดแปด โอเค เลื่อนมาอีกนะครับ แล้วก็ยอดขายที่ได้รับ การยกเว้นนะครับ ช่องนี้นะครับ คือตรงนี้นะครับ มูลค่าภาษี ได้รับการยกเว้นภาษีนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาหมายเลขสองนะครับ ตรงนี้นะครับ มากรอกนะครับ เจ็ด เก้า หกศูนย์ นะครับผม ก็กรอกไปนะครับ ทีนี้มันก็จะมาสรุปนะครับ ยอดซื้อที่มีสิทธิ์นำมาหัก ซื้อภาษีในคำในเดือนนี้ครับที่ดอกดอกจันไว้ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม ช่องนี้นะครับ เราก็เอาตัวนี้นะครับ ตัว ใบภาษีซื้อนะครับ ยอดนี้นะครับ มากรอกนะครับ สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเก้าจุดหกแปด นะครับ สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สามเก้า จุดหกแปด นะครับ อันนี้เราก็กรอกได้เลยนะครับ สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเก้าจุด หกแปด นะครับ ผมก็ คลิกนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นภาษีขายในเดือนนี้ช่องนี้นะครับ สองแปดสามเจ็ดสาม นะครับ ตรงมันมาเช็คตรงแผ่นของ รายงานภาษีขายนะครับ ตรงช่องที่สามนะครับ ว่าตรงกันไหมนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงหรือเปล่าเนาะ นี่เลย สองแปดสามเจ็ดสามจุดสองสอง นะครับ สองแปดสามเจ็ดสามจุดสองสอง อันนี้คือมันจะตรงกันกับที่เขาคำนวณมาให้นะครับ มาดู ภาษีภาษีซื้อเดือนนี้นะครับ สองหกศูนย์สองหนึ่งจุดเจ็ดแปด มันจะตรงกันไหมนะครับ โอเค มาดูช่องที่ผมวงไว้นะครับ สองหก ศูนย์สองหนึ่งจุดอันนั้นเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดไม่เป็นไรมันยอมรับได้นะครับ อันนี้คือตรงกันแล้วนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เราเลื่อนลงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นยอดนะครับ ที่ต้องชำระนะครับ สองสามห้าหนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ ก็กดถัดไปได้เลยนะครับ นะครับ มันก็จะเป็นหน้าสรุปนะครับผม สรุปปึ้งเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ชำระภายในวันที่ ยี่สิบสาม มีนานะครับ แล้วก็ โอเคละ ตรวจสอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตกลงยื่นแบบได้เลยนะครับ อ่า โอเค มันก็จะเป็นหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ เราไม่ปริ้นก็ได้เนาะ แล้วก็ อาจจะพิมพ์แบบก็ได้นะครับ จะพิมพ์แบบก็ได้ หรือว่าจะไม่พิมพ์นะครับ ไม่ไม่ปริ้นออกมาก็ได้ หรือว่าจะยืนยันไปเลยก็ได้นะครับ ก็กดยืนยันนะครับผม เนี่ย มันก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตกลงยื่นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ย มันก็จะประมาณนี้นะครับ สองสามห้าหนึ่ง นะครับ ไม่ประสงค์ยกเว้นบัตรแล้วก็ติ๊กไปนะครับ เราก็อยากชำระเต็มนะครับ หรือว่าประสงค์นะครับ แล้วก็ไม่ไม่ต้องติ๊กอ่าแล้วไม่ต้องไม่ติ๊กติ๊กตรงนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเศษนะเขาเขาจะฟรีให้เราหรือยังไงเนาะนะครับ ก็ ตัดไปนะครับผมก็คือเขาไม่ได้เลือกให้เราเราก็เลือกนี้แหละนะครับเศษสตังค์ เฉยๆนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ ก็หน้านี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตกจริงชำระภาษีเลยครับ ตึ้งเข้าไป โอเคเดี๋ยวรอสักครู่ มันก็จะเป็นนี่ครับช่องทางในการชำระเนาะมันจะมี คิว อาร์ Code e-payment Credit Card เอ ที เอ็ม ชำระด้วยบัตรภาษีหรือว่าช่องทางอื่นนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เนาะแต่ว่าผมจะชำระนะครับผ่าน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ กดปึ้งเข้าไปนะครับนี่มันก็ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ก็กดชำระแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ก็จะสแกนได้เลยนะครับ ก็ สามารถสแกนได้ถึงนะครับยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ของวันนี้นะครับคือสี่ทุ่มห้าสิบนะครับ ก็สามารถสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็มีธนาคารที่รองรับเนาะก็มีกรุงศรีกรุงเทพ ซี ไอ เอ็ม บี กรุงไทยนะครับ ไทยพาณิชย์กสิกร ธกส ออมสิน เกียรตินาคินนะครับทหารไทยธนชาตินะครับ ยู โอ บี เอ้ย ทิสโก้นะครับ ยู โอ บี นะครับ ก็ประมาณนี้ก็สามารถสแกนจ่ายได้เลยนะครับผมก็ง่ายๆนะครับ ขั้นตอนในการยื่นกพสามสิบนะครับ ผ่านแท็บเล็ตนะครับของ การยื่นกพสามสิบของร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับในทุกๆเดือนนะครับ ผมก็ไม่ง่ายนะครับ มีไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ผมก็วันนี้นะครับถ้า ก็สิ้นสุดนะครับการยื่นภาษีไปเพียงเท่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ เป็นความรู้ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง A N N Channel นะครับ เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมใส่รหัสแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่รหัสแนะนำนะครับ แนะนำโดยนะครับ ร้านโชควิทยาพาณิชย์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เออ